สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่การเรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูอุดรสอน Online นะครับ เรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตนะครับ การทำใบงานออนไลน์ แบบถูกผิดนะครับ แบบเลือกคำตอบถูกผิดนะครับ ซึ่งก็ผมได้ทำใบงานออนไลน์ด้วย Liveworksheets ครับผ่านมาแล้วสองสามรูปแบบนะครับ ก็มีรูปแบบโยงเส้นครับจับคู่ รูปแบบ Multiple Choice นะครับ แล้วก็ได้สอนวิธีการสมัครใช้งานนะครับ Liveworksheets ไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครนะครับ อยากจะใช้งาน Liveworksheets เพื่อทำใบงานออนไลน์นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์นะครับคลิปวิดีโอการสอนนะครับ ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เราเข้ามาที่ Liveworksheets เรียบร้อยนะครับ เราคลิกนะครับ ค้นหานะครับ ที่เว็บเบราว์เซอร์ liveworksheet dot com นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ ก็จะมี username นะครับ เป็นชื่อของแต่ละท่านนะครับ จากนั้นครับเราก็มาที่ make interactive worksheet ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็ลงมาที่ get start นะครับ เข้ามาที่หน้านี้ครับ หน้านี้นะครับ step หนึ่งเลยนะครับ เราก็อัปโหลดนะครับ ใบงานที่เราทำไว้นะครับ จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ เจ พี จี ก็ได้ หรือไฟล์ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ เราก็มาที่เลือกไฟล์เลยนะครับ เลือกไฟล์ เราก็เข้ามานะครับ ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ใบงานแบบเลือกถูกนะครับ เลือกคำที่เขียนถูกต้องนะครับ จะขออนุญาตมาที่ พี เอ็น จี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Open เข้ามาครับ ครับเมื่อเราเลือกไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อไฟล์ของเรานะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่อัปโหลดครับ นี่นะครับ เป็นใบงานที่ผมได้ทำไว้นะครับ และเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ไว้นะครับ ชื่อสกุลใบงานคำเขียนถูกผิดนะครับ ตรงนี้ก็ให้นักเรียนกรอกชื่อนะครับ แต่ถ้าในขณะนี้เนี่ยนักเรียนกรอกชื่อพิมพ์ชื่อยังไม่ได้นะครับ เราจะต้องมา กำหนดนะครับ กล่องเพื่อให้นักเรียนกรอกชื่อนะครับ โดยนี่นะครับ เคอร์เซอร์เราเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ เราคลิกแล้วก็ลากนะครับ สักประมาณนี้นะครับ หรือจะให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ลูกศรหัวท้ายนะครับ เราก็ลากได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนักเรียนนะครับ ชั้นครับ ชั้น ชั้นเราก็ทำเหมือนกันครับ ลาก เลขที่ ลาก เรียบร้อยนะครับ นี่คือที่ที่จะกรอกข้อมูลของนักเรียนนะครับ อันนี้ก็เตรียมไปแล้วนะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนกดเนี่ยโดยใช้นิ้วกดนะครับ เพราะว่าจะเป็นใบงานออนไลน์นะครับ ก็เลยทำรูปนิ้วนะครับ กดที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ หน้าคำที่เขียนถูกต้องนะครับ นี้เราจะมาทำเฉลยนะครับ ทำเฉลย โดยนี่ครับ เครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับ เคอร์เซอร์เครื่องหมายบวก เราก็ทำให้คลุมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ หมายสี่เหลี่ยมคลุมเสร็จแล้วครับ เราก็ให้เคอร์เซอร์เข้ามาข้างในแล้วก็คลิกนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ เป็น P I C K กับ colon นะครับ นี่นะครับ colon ซูมให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ P I C K colon นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า พิมพ์ครับคำว่า yes Y E S นะครับ Y E S นี่นะครับ คลิกนะครับ คลิก colon Y E S นะครับ คลิก yes นะครับ ขออนุญาต ย่อลงนะครับ ต่อไป ทำเครื่องหมายเหมือนเหมือนเดิมครับทำกรอบเหมือนเดิมครับ คำนี้ผิดนะครับ กฎหมายครับ เราก็ คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ พิมพ์ E I C K colon no ครับ ผิดนะครับ จากนั้นครับเราก็ได้แม่แบบแล้วเราก็ เอาเคอร์เซอร์เข้ามาเป็นหัวลูกศรสี่ทิศนี่นะครับ แล้วก็ คลิกนะครับ มันก็จะเป็นสีสีม่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาที่คีย์บอร์ดนะครับ กดที่ Control C แล้วก็ Control V ครับ Control ค้างไว้แล้วก็กด C กด V นะครับ จากนั้นครับเราก็มาลากไปครับ อันนี้ trigger เอ่อ tick คำที่ผิดนะครับ คำเฉลยอันที่สองนะครับนะคะเนี่ยนะครับคำที่ผิดคือคำนี้ มาครับ ต่อไปเราก็ไปคัดลอก คลิกคำที่ถูกครับ เป็นสีม่วงนะครับ Ctrl C Ctrl V ลากลงมาครับถูกนะครับ ทีนี้ก็ทำเลยนะครับ Ctrl C Ctrl V เอาไปคำที่ถูกนะครับคลินิก นะครับ Ctrl C Ctrl V อ่ะ เอาจากตัวนี้ก็ได้ นะครับ แต่เนี่ย มันถูกมันยังเป็นคำที่ถูกตรงนี้นะครับ yes เราลบเปลี่ยนนะครับ เป็น no ครับ คำที่ ผิดครับคลิกครับ สีม่วงนะครับแล้วเราก็ ลากครับ เออเราก็ Ctrl C Ctrl V ก่อนนะครับ Copy ลากไปคลุมครับ เอาคำที่ถูกครับ ที่คลิก yes นะครับ Ctrl C Ctrl V มาหลงไหลไม่ม้วนนะครับ Ctrl C Ctrl V ต่อไปสำอางไม่มีการันนะครับ เลือก Ctrl อ่า Ctrl C Ctrl V สำอางนี่ผิดครับ Ctrl C Ctrl V สังเกตอย่างนี้ผิดนะครับ ไปเอาที่ถูก Ctrl C Ctrl V Control สังเกตนะครับ ครับ ที่ที่ถูกตรงนี้นะครับ Control C Control V เอามาที่ถูกครับ โอ้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ปกติ อ่าเอามาลายเซ็นตรงนี้จะมีไม้ไต่คู้ด้วยนะครับ แต่ถ้าลายเซ็นมีต่อเต่าการันผิดนะครับ นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนทำตอนแรก ตรวจสอบไม่ละเอียดนะครับ ลายเซ็นนะครับ ดังนั้นตอนอทำใบงานนะครับ ต้องตรวจสอบก่อนนะครับ สมมุติว่าคำนี้ถูกแล้วกันนะครับ ทีนี้ ลายเซ็นตัวนี้ผิดนะครับ เราก็มาเลือกเอาคำที่ผิดนะครับ Ctrl C Ctrl V ครับ ลายเซ็น Ctrl C Ctrl V คำที่ผิดครับ Facebook นะครับ Facebook ตัวนี้ผิดนะครับ เลือกที่ถูก Ctrl C Ctrl V เลือกที่ถูก Ctrl C Ctrl V Break ครับที่ถูกคือตรงนี้นะครับ เลือกที่ผิด Ctrl C Ctrl V เลือก Ctrl C Ctrl V เกมนะครับ เกมไม่มีการันนะครับ Ctrl C Ctrl V โอ้ เกม ตรงนี้ครับ มันเป็น no แล้วก็ no อีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ถูกเราก็เปลี่ยนเป็น yes นะครับ อ่าเสร็จแล้วครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาตรงนี้นะครับ ขออนุญาตลบโฆษณาตรงนี้ออกก่อนนะครับ มาแถบนี้นะครับ เราก็มาที่ Preview ครับ Preview ลองดูครับ Preview ทีนี้เราก็สามารถพิมพ์ชื่อนะครับลงได้ เป็น ชื่อนักเรียนนะครับ สมมติว่า เรียน เห็นว่า มัน ตัวเล็กนะครับชื่อตัวเล็กเราก็ เอา cursor เข้ามานะครับคลิกขวานะครับ มาที่เพิ่มไซส์นะครับ เพิ่มไซส์ตัวนี้ครับ เอาไปสัก ยี่สิบสองเป็นไง หรือยังเล็กอยู่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ครับ ตัวหนังสือจะเอาสีฟ้าแบบนี้หรือจะเปลี่ยนสีครับ เช่นเปลี่ยนเป็นสีแดง แดงเข้มแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็มาที่ Font Color แล้วก็เลือกนะครับ Background Background สมมติเอาเป็น สีเขียว นะครับ แล้วก็ border color ก็คือสีของเส้นขอบนะครับ สีของเส้นขอบจะเป็นสีแดงด้วยก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ สีแดง จากนั้นครับ background opacity นี่นะครับ เราไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วมาที่ border width นะครับ border width ก็คือขนาดของเส้นนะครับ ตอนนี้ขนาดเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เราจะเพิ่มขนาดเอามาสัก สาม ครับ นี่ครับขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มุมมุมนะครับ มุมเราจะให้มุมมันโค้งเข้าครับ ถ้าเราเลือกตัวเลขเยอะนะครับ มุมมันก็จะโค้งเข้านะครับ มากครับ อย่างเช่น เอาสัก ตอนนี้อยู่ที่ สี่ นะครับ เอาสัก แปด นะครับ หรืออ่าให้เห็นชัดๆครับ สิบหก ครับ เป็นไง นี่ครับ สิบหก โค้งเข้าแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ Center ตรงนี้นะครับ แท็กนะครับเทคตรงนี้นะครับ ข้อความเนี่ยนะครับ ข้อความเราจะเอาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ หรือจะชิดซ้ายชิดขวาครับ เราเลือกได้ตรงที่ตรงนี้นะครับ Center นะครับ ซ้ายขวา left right นะครับ ผมเลือก Center นะครับ จากนั้นครับในทุกกล่องนะครับ เราจะให้เหมือนกับตัวนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าจะให้เหมือนเราก็คลิกนะครับ apply ตัวนี้นะครับ แล้วก็ save change นี่นะครับ มันก็จะมีกรอบนะครับ เหมือนกันเลยครับตัวนี้เวลาเราพิมพ์ลงครับ เช่นนี่มสี่ทับหนึ่งสมมุตินะครับ เลขที่หกสมมติครับ จากนั้นครับ เราก็มาเลือกนะครับ เลือกคำตอบ ให้นักเรียนกดเลือกคำตอบนะครับ สมมุติว่าตอบกฎหมายถูกครับ คลิกนะครับนี่เครื่องหมายถูกก็จะเกิดเป็นเครื่องหมายถูกขึ้นนะครับคำว่านะคะนะคะกดนะคะถูก นายอุดรเลือกนะคะนะครับคลินิกคำนี้ถูกหลงไหลคำนี้ถูกสำอางคำนี้ถูกสังเกตตรงนี้ถูกลายเซ็นตรงนี้ถูก Facebook นี่ถูก Break นี่ถูก เกมถูกครับ เสร็จแล้วก็ลองตรวจสอบดูก่อนนะครับ นักเรียนก็จะตรวจสอบดูอ่ะ หนึ่งเปลี่ยนคำตอบไหม อ่ะ สมมติไม่เปลี่ยนครับคำตอบดูไปทีละข้อแล้วไม่เปลี่ยนคำตอบครับ ก็คลิกที่ finish นะครับ ถ้านักเรียนคลิก finish แล้วเนี่ยจะแก้ไขคำตอบไม่ได้นะครับ ก็คลิกครับ finish นะครับ เสร็จแล้วครับ คะแนนก็จะ ขึ้นมาแบบนี้ให้เห็นเลยนะครับ ได้ สิบส่วนสิบนะครับ สิบส่วนสิบ ก็โอเคนะครับ ก็รีวิวนะครับ ดูแล้ว จากนั้นก็ เซฟครับ มาตรงนี้นะครับ นี่ รูปเครื่องหมายถูกนี่นะครับ อยู่ที่มุม แล้วก็ คลิกเซฟครับ ก็จะได้ ใบงานเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น เราจะเก็บไว้นะครับ เราเก็บไว้เราก็จะตั้งชื่อไว้ แล้วก็จะนำลิงก์ ส่งให้นักเรียนนะครับ เรามาตรงนี้นะครับ No I want to keep it private นะครับ คลิกครับ แล้วก็จะเด้งตรงนี้ขึ้นมา Please enter title for your worksheet เนี่ยนะครับ คลิกตั้งชื่อครับ ใบงาน เขียน คำ ถูก ถูก ผิด นะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกเซฟครับ เรียบร้อยนะครับ เซฟเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ลิงก์นี้ขึ้นมาครับนี่ลิงก์นี้นะครับ เราก็ คัดลอกลิงก์นี้แล้วก็ส่งต่อให้นักเรียนนะครับ จะส่งไปทางไลน์นักเรียนไลน์กลุ่มที่เราสร้างไว้ ใน ระดับชั้นเรียนในห้องเรียนก็ได้ นะครับ เสร็จส่งลิงก์นี้ให้นักเรียน แล้วก็แนะนำให้นักเรียน นำลิงก์นี้นะครับ โดยการคัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกแล้วให้นักเรียน เอาไป วางลงที่ เว็บเบราว์เซอร์ Google ครับ แล้วก็วางครับ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนทำนะครับ โดย Enter เข้ามาครับ Enter เข้ามานะครับ นักเรียนก็จะเจอใบงานครับ เขียนคำถูกผิด นักเรียนก็จะพิมพ์ลงไปนะครับ พิมพ์ชื่อ นาย สมหมายสมมุตินะครับ นายสมหมายแล้วก็นามสกุล นะครับ แล้วก็ชั้น หมดแล้วครับ เลขที่แปดสมมตินักเรียนก็จะเลือกครับ อ่า กฎหมายอ่ะอันนี้ถูก นะคะ ฟินิก หลงไหล สำอาง สังเกต ลายเซ็น เฟซบุ๊ก เบรก เกม ตรวจสอบ คำตอบ อ่า มั่นใจในคำตอบแล้ว ก็ finish ครับ finish เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ นักเรียนก็ แนะนำนักเรียนนะครับให้มาที่ อีเมลนะครับ อีเมล my answer ส่งคำตอบไปที่ครู ก็คลิกเข้าไปครับ นักเรียนก็ พิมพ์ชื่อตัวเองครับ สมหมาย เรียนเก่งกรุ๊ปม สี่ทับสอง ตระกูล แล้วก็ นักเรียน ก็ ส่งมาทางอีเมลของคุณครูนะครับ เช่น เราก็ต้องให้อีเมลนักเรียนไว้แจกอีเมลนักเรียนไว้นะครับนักเรียนก็ส่งมาทางอีเมล เสร็จแล้วก็นักเรียนคลิกคลิก send นะครับ คำตอบก็จะมาเรียบร้อยนะครับของ นายสมหมายนะครับ ทางฝั่งคุณครูนะครับเราก็ มาตรงนี้นะครับมาดูว่า ใครส่งงานมาบ้างแล้วนะครับใบงานนี้นะครับก็มาที่ username คลิกลงมาแล้วก็มาที่ notification นะครับตัวนี้ครับ คลิกครับ นี่นะครับสมหมายเรียนเก่งม สี่ทับสองก็ส่งมาแล้วได้สิบส่วนสิบนะครับ ถ้ามีคนอื่นส่งเข้ามาอีกมันก็จะต่อต่อต่อกันมานะครับ โอเคครับนี่คือวิธีการทำใบงานออนไลน์นะครับด้วย Liveworksheets นะครับ ใบงาน แบบ เลือก คำตอบถูกผิดนะครับ ก็คุณครูก็ นำไป ปรับใช้นะครับไปปรับใช้ เป็นการสร้างใบงาน ออนไลน์ให้กับนักเรียนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอุดรสอนonlineก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ ในคลิป ต่อไป สวัสดีครับ